นี่เป็น เวฬุวัน เวฬุวัน อันนี้ก็เยอะ เฮ้ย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  <laughs> तुम नहीं सच्चा ना เป็น เวฬุวัน เป็นวัดแรกทางพุทธศาสนา มีไม้ไผ่ ไม้ไผ่เป็น ว่า ความ สำคัญ เป็นวัดแรกในทางพุทธศาสนา มีพระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันที่ วันมาฆบูชาที่วัดเวฬุวันนี้ พระเจ้าก็แสดงโอวาทปาติโมกข์หลักการสามวิธีการหกรวมการสี่ เป็นวัดแรกทางพุทธศาสนา เราก็ได้มา วันนี้เป็นวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มา อันนี้ก็อากาศก็เริ่มจะ ร้อน แต่ว่าวัดเวฬุวันก็ยังเป็นวัดที่ มีความ ร่มรื่นเป็น วัดป่าเป็นวัด สวนป่า ก็ทำให้ เย็นสบายหน่อย เขาก็พัฒนา ได้ สวยงามในบริเวณ ที่ ปาฏิโมกข์ เป็นที่ ร่มรื่น ที่ ปาฏิโมกข์
ที่นะในที่อันควร มงคลของตนของตนเลย นะตรงนี้เป็น สถานที่ พระพุทธเจ้า
นี่ก็เป็นสถานที่
โอวาทปาติโมกข์ เรียกว่าลานโอวาทปาติโมกข์
ปาฏิโมกข์
เป็นสถานที่ที่พระอรหันต์หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์ได้มานั่งประชุมกัน ซึ่งในการนั้น องค์สมเด็จพระบรมครูได้ ตรัส โอวาทปาติโมกข์ก็คือหัวใจของพระพุทธศาสนา แต่ข้อที่หนึ่งก็คือละชั่ว สองคือทำดี สามทำจิตใจให้